วันนี้ก็มาอัปเดต Galaxy Ai บน เอส เก้า เอส เก้า Plus แล้วก็ Note เก้า มีคนถามมาว่ามันใช้งานได้จริงหรือเปล่า ตัวนี้มันจะต้องเป็นการลง ROM ของ Custom ROM นะครับ ถึงจะใช้งานหรือมีฟีเจอร์ตรงนี้ได้นะ วิธีสอนแล้วก็คลิปต่างๆ ผมได้ทำไปคลิปก่อนหน้าแล้ว ถ้าลง ROM นะครับ มีปัญหาไหมก็มี มีบั๊กแล้วก็ แอปธนาคารจะใช้ไม่ได้ ตัวนี้มันจะเป็น ROM ของ Noble rom นะครับผม Android สิบสี่ แล้วก็ OneUi หกจุดหนึ่งจุดหนึ่ง ถามว่าไปต่อ Android สิบห้า ได้ไหมได้นะครับ แต่เดี๋ยวเป็นคลิปหน้าๆแล้วกัน แล้วก็มีคนถามมาหลายๆอย่างเลยนะครับ อย่าง Samsung เด็กได้ไหมใช้งานได้ อันดับแรกก็ให้เรามาที่การตั้งค่าเลย ฟีเจอร์นี้จะเป็นฟีเจอร์ของ ROM หรือ Custom ROM Noble rom ตรงนี้จะมี Galaxy Ai นะครับผม แล้วก็ก็จะมีหัวข้อตัวช่วยในส่วนของการโทรนะครับ แล้วก็บันทึกเสียง ตัวช่วยในการถอดเสียง ผู้ช่วยรูปภาพหรือตัวช่วยการวาด ก็เหมือนที่เขาฮิตกันในช่วงนั้นเลยนะครับผม แล้วก็กดดำเนินการต่อ ล็อกอิน Google Account ปกติเลยนะครับ หรือบัญชี Gmail ก็ได้ทุกคน แล้วก็มาสร้าง Google Account นะครับ อันนี้เดี๋ยวผมใส่ Google Account สักครู่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวไปลองใช้งานดูนะครับผมว่าใช้ได้จริงหรือเปล่า จากนั้นเราก็มาที่แอป Gallery นะครับผม เตรียมรูปภาพที่เราต้องการจะวาดนะครับ หรือใช้ระบบ เอ ไอ แล้วก็แตะที่รูปภาพยกตัวอย่างอย่างสองรูปภาพนี้นะกันนะครับ แล้วก็แตะที่ไอคอนที่มันเป็นรูป เอ ไอ Galaxy Ai นะครับ แล้วก็แตะที่รูปแปรงนะครับผม จะมีแปรงแล้วก็เลือกสีได้นะครับ สมมุติผมลองยกตัวอย่างให้ดูแล้วกัน สมมุติเป็นน้ำทะเลแล้วก็วาดรูปเป็นเป็นรูปเรือนะครับ แล้วก็กดสร้างแค่นี้เลยนะ ระบบมันก็จะทำการประมวลผล ใช้เวลาสักครู่หนึ่งแล้วกันไม่นาน โอ้สวยเลยนะทุกคนนี่เลยนะครับ สวยเลยนะครับ รูปเรือ รูปที่วาดแล้วก็มันจะมีให้เราเลือกหลายแบบนะครับ ประมาณสามแบบสี่แบบเลยนะครับ นี่ผมว่ารูปนี้สวยนะครับ รูปนี้ก็สวย สมมติเอารูปนี้ก็กดบันทึกได้เลย สามารถใช้งานได้จริงนะครับ บน เอส เก้า แล้วก็ เอส เก้า Plus แล้วก็ Note เก้า นะครับ ส่วนรุ่นอื่นต้องไปลง ROM ของ Noble rom นะครับ ที่มีฟีเจอร์ เอส ยี่สิบสี่ ก็เดี๋ยวยกตัวอย่างให้ดูอีกรูปหนึ่งแล้วกันนะครับ ผมไม่ได้ไปถ่ายรูปมาแล้วก็ รูปหน้าตาผมไม่ไหวนะครับ ก็เอาเป็นรูปที่ดาวน์โหลดมาแล้วกันนะครับ กดมาที่แปรงนะครับ แล้วก็ เลือกที่ตรงนี้นะครับ ผมเปลี่ยนสีได้นะครับ เปลี่ยนสีของแปรงได้ แล้วก็สมมุติจะเป็นสีแดงนะครับ นี้เดี๋ยวผมลองวาดรูปคนดู นี่มันจะเป็นรูปยังไงอะใส่ทรงผมหน่อยนะครับ นี่เลย น่าจะเป็นรูปคนนั่งเรืออยู่ได้หรือเปล่า แล้วก็กดสร้างนะครับผม โอ้โห น่าจะเป็นเพราะปากกาสีแดงนะครับ <laughs> ก็เลยเป็นตัวประมาณนี้ทุกคน ก็โอเคนะครับผม ก็ได้อยู่นะครับ สรุปคือมันใช้งาน Galaxy Ai ได้นะครับ โหมดวาดรูปเหมือน เอส ยี่สิบสี่ เลยนะครับผม แล้วก็ใช้งานง่าย แล้วก็ ภาพออกมาตามที่แบบที่เราวาดนะ ถ้าเราวาดประมาณนี้มันก็จะออกแบบมาประมาณนี้นะครับผม นี่เลย โอเคนะครับผม ส่วน โหมด Samsung DeX นะครับ สามารถใช้งานได้ไหมก็มีคนถามมาสามารถใช้งานได้นะครับผม Samsung DeX แล้วก็ฟีเจอร์อื่นๆนะครับ อย่าง Android Auto นะครับผมก็ยังไม่ได้ลองลองอยู่มันต้องไป ลองบนรถยนต์นะครับผม Samsung DeX ก็คือแสดงภาพขึ้นคอมนะครับ โหมดเหมือน คอมพิวเตอร์อะไรประมาณนี้นะครับ ในส่วนของการใช้งานพวก Microsoft Office อะไรประมาณนี้เลย ครับ ส่วน Android Auto ก็ต้องไปโหลดตัวแอปมา แล้วก็เดี๋ยวต้องไปลองกับรถยนต์ดูนะครับ ถึงจะใช้งานได้นะครับ ส่วน ลง ROM แล้วก็วิธีการใช้งานลง ROM แล้วก็วิธีติดตั้งเนี่ยสำหรับใครที่อยากจะลองใช้งาน Galaxy Ai นะครับ ก็ ในดูในคลิปวิดีโอใต้คลิปเลยนะครับ ผมได้สอนไว้คลิปก่อนหน้าแล้วนะครับ